เย้ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้อยู่ที่อะไรคะมันหน่อย
คีรีมันตา
อ่า
ที่
กาญจนบุรี
อ่า
กาญจนบุรีครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาการขอบอกเลยว่าเปิดซิงที่เมืองกาญนะคะ
อ่า
<laughs> วันนี้
เพื่อนเพื่อนเปิดซิงเพื่อนเปิดซิง
เปิดซิงที่นี่เลยนะคะ แบบว่า
บรรยากาศสวยเนาะทางเข้าก็สวยมาก
สวยสวยมากแล้วก็ใหญ่มากด้วย เดี๋ยวไปดูกันเมื่อกี้เราแอบแวบเข้าห้องน้ำไปแล้วด้วยเข้าห้องน้ำไปแล้วด้วยเข้าห้องน้ำไปแล้วด้วย เป็นไงเลิศ
อุ้ยเลิศมาก
แต่ว่าคนเยอะเลยไม่กล้าถ่ายเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในอีกรอบ
ได้
จ้ะไป
ตามไป
โอเค
ตามไป
ไปเลย
ไปเลยไป เดี๋ยวพาแวะไปดูห้องน้ำก่อน
เอากันใช่ไหม
ก็จะบอกว่าเลิศมาก แต่ว่าถ่ายให้ดูแป๊บเดียวนะเราก็เกรงใจคนอื่นเขา อุ้ยไม่มีคน
เลยไปเลยได้ไหมเดี๋ยวลอง
<laughs> นี่เป็นไง เป็นไงสวยมากค่ะเพื่อน นี่แค่ห้องน้ำนะเนี่ย ดูดิ วิวถ่ายดีมาก ใครที่อยากมาถ่ายรูปก็เชิญนะจ๊ะ อันนี้แค่ห้องน้ำนะคะ
มันจะมีฝั่งผู้ชายฝั่งทางโน้นจะเป็นห้องน้ำผู้ชาย
อ๋อ
อ่า
อันนั้นคือฝั่งห้องน้ำผู้ชายใช่ไหมเรามีอันนี้กั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่เรามีอันนี้กั้น
แล้วผู้ชายข้ามมาได้ไหม
ไม่
<laughs> ไม่ได้
ต้องลุยน้ำมาต้องลุยน้ำมา
โอเคไป
ไม่น้ำก็เลยแบบ
สวยนะ อันนี้ คนที่แล้วที่พาไปทริปทะเลไปเดี๋ยวไปกินข้าวกัน อันนี้แวบมาให้เพื่อนๆดูก่อน อันนี้คือมีสองโซนอันนี้ที่เราพาไปคือเป็นโซนอาหารใช่ไหม อันนี้เป็นโซนอาหารส่วนโซน เบเกอรี่อยู่ฝั่งโน้น
เป็นแนวคาเฟ่
อ๋อ โอเค กำลังเดินไปจ้ะ นี่ ขึ้นมาก็จะมีโซนกลางนะคะเพื่อนๆ ไป อันนี้คือ เราได้โต๊ะแล้วแหละ แล้วก็สั่งอาหารแล้ว เดี๋ยวไปที่โต๊ะเรากัน นี่เพื่อนๆดูแอบดู วิวสวยมากนู่นน่ะนู่นน่ะวิวสวยมากเลยนะ
หญ้ามันตัดหน่อย
เห็นปะ
ถ้ามันตัด
เออปะ
เรามาเราหญ้าเขาตัดพอดี
อ๋อ
เออเหมือนปลูกใหม่น่าจะแบบว่าแก่แล้วใช่มันจะเป็นดอกหญ้าเหมือนข้างนอกอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เหมือนตรงเหมือนตรงป้ายอ่ะ
เออเห็นว่ามีแบบมีอะไรนะมีซุ้ม อุโมงค์ไผ่เหรอ
ต้องไปนู่นทางนู้นทางนู้นทางคาเฟ่
อ๋อ นู้นใช่ไหมตรงนู้นใช่ไหม
แต่จากนี้ก็เดินไปได้ใช่นั่นน่ะไกลๆนั่นไง
เออ เออเอองั้นไปกินข้าวก่อนที่โต๊ะเราเติมพลัง นี่นะจ๊ะมียำถั่วพูนะคะมีต้ม
ลองชิมดู
ไม่หน่อยเยอะละ
หน่อยดูตรงนั้นจัดเต็มกว่าหน่อยอีก
มีแกงส้มนะคะ
ใส่หมวกด้วยเห็นไหม
แกงเขียวหวาน อันนี้เป็น signature ใช่ไหมเพื่อนหน่อยบอกว่าอันนี้ต้องลองนะเพื่อนๆถ้ามาปลาช่อนคีรี กับน้ำพริกพาราเหรอ
อ๋อมัน
เออตามนั้น
เดี๋ยวลองชิมดู
ไม่มีที่ซุ่มไผ่หญ้าแล้ว
โอ้สวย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  กับข้าวมาแล้วมาชิมกัน
อืม
เรามารีวิวเราก็ไม่ได้บอกเขาหรอกนะถ้าอร่อยเราก็ชมไม่อร่อยเราก็ด่า
ร้ายทำไมร้าย
ร้ายเพื่อนเราบอกร้าย ชิมแกงส้มกัน
อืม ยั่วอีกแล้วอ่ะ
ชิมเลย พี่ชิมหมดแล้ว
มันไม่ค่อยแซ่บแต่มันอร่อยนะแต่มันไม่ปรี๊ดอ่ะ
อืม เออ
อืม
เมนูนี้ตอนเอามาไม่เคยสั่ง
เหรอ
เออ กิ้วกูยัง แกะทิชชู่ไม่ออก
ดึงตรงๆก็ออกแล้ว
เออกูแกะนาน มีปัญหากับทิชชู่
อันนี้มาลองยำถั่วพู เพื่อนอ้อมไม่กินปลาหมึกเราจะกินแทนนี่นะจ๊ะ อืม ยำถั่วพูอร่อยเรามาลองน้ำพริกกันนะจ๊ะ
อืม เรียกอะไรปลาช่อนคีรี
เขาบอกว่า น้ำพริกอะไรนะทาราเหรอเพื่อนหน่อยบอกว่ามาต้องลอง
อืม น้ำปลาเออ ใช่ป่าวะมาต้องลอง มันเป็นเหมือนเมนูแนะนำอ่ะเออเมนูแนะนำใช่
เมนูแนะนำ
อันนี้ก็เมนูแนะนำ
<laughs> กะหล่ำผัดน้ำปลา
จริงปะจริงปะ
มันอยู่ด้านหน้า
แนะนำคือพี่กาแนะนำเอง
ไม่แนะนำจริง
ถึงกินข้าวอร่อยมาก
ๆปกติคนจะเยอะใช่ไหมตรงนี้
น้ำพริกปลาย่าง
เยอะพี่ก้าตรงเนี้ยไม่ว่างเลยนะตอนอ้อมมากับที่บ้านคือต้องโทรมาจองแล้วก็แต่จะได้ตรงนั้นตรงใต้ต้นไม้
มันเปิดนานแล้วใช่ไหม
นานแล้วค่ะหลายปีแล้วล่ะ
คนมันเลยน้อยลงนะ
คนน้อยลงไหม
อืม
เรื่อยๆนะพี่ก้าแต่เนี่ยก็เยอะมาทีไรก็เยอะทุกทีเลย
มันเป็นน้ำพริกปลาย่างกลิ่นปลาย่างออกมากเลยใช่
ใช่ไหมเหมือนมันเป็นปลาย่าง
แต่ปลาอะไรย่างไม่รู้อร่อยค่ะ
สรุปอร่อยไหม
มันย่างเท้าซ้ายหรือเท้าขวา
สตาร์ทไป5 วิ
ไม่เอา
มันย่างเท้าซ้ายหรือเท้าขวา
บอกปลาย่างไง
อันนี้คืออะไรปลาช่อนปลาช่อนคีรี
เออ ชอบ
ปลาช่อนแซ่บมาก เพื่อนๆมาต้องลองนะปลาช่อนอ่ะ อืม อืม
ส่วนใหญ่เหรอ เออยำถั่วปู
นี่อ่ะ
ใช่ส่วนใหญ่ยำถั่วปูแล้วก็
อืม
เออไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละ
อืม
แล้วก็ ล่าสุดกินไอ้นี่อะไรนะยำตำลึงกรอบ
ยำตำลึงกรอบ
เออยำตำลึงกรอบ
อ๋อ
กะหล่ำผัดน้ำปลา
อ๋อมันใส่เสื้อมาริโอเหรอ
เออว่ะ เรานึกว่าเราต้องดวลเกมใหม่อีกนะ
โดนเกมเดี๋ยวต้องไปเททิทะเล
นี่น่าเสื้อมาริโอเยอะมากมีหลายตัวมากเลยอ่ะ
โอซาก้า USA ที่กำลังจะเปิดมาริโอแลนด์
ยังไม่เปิดใช่ไหมคะ
เปิดธันวา
กะหล่ำ
อ๋อ
มีให้ขับ
ผัดน้ำปลาไม่สุดเพื่อน
มาริโอการ์ดด้วย
จริงเหรอ
ไม่ใช่ไม่สุกไม่สุดมันจืด
ไม่สุด
อ๋อ
ไม่สุด
อืมมันไม่ค่อยคนอ่ะอืมอืม
มันจืด เนาะ
คืออาหารก็เหมือนแล้วแต่อะแล้วแต่คนชอบเออบางคนก็ไม่ชอบบางคนก็ชอบเออเห็นไหม
อืม ใช่ เนาะ
ไม่พี่ไม่ออกบอกได้
แล้วไปกินที่ไหนวะที่อร่อย
แต่อ้อมก็ว่า
ฮะ
แต่อ้อมว่าแบบหญิงอะว่า
อืม
จืดไปเออ
จืดไป
แล้วไปกินที่ไหนวะเนี่ยชื่อว่าที่พี่สั่งประจำจำไม่ได้
แต่หน่อยบอกอร่อย
เออจำไม่ได้อะ
ฮะ
เจ๊งอ
เออเออแต่แกงส้มอร่อยนะ
เหรอ
เจ๊งอไม่รู้
หญิงชอบเผ็ดกว่านี้เออ
อืม
อันนี้มันออกหวานนิดนึง แกงเขียวหวาน โรตี
เป็นไง
ได้อยู่
อืม
กินมาละพี่กินมาละใช่ไหม
อืม เดี๋ยวกินเสร็จแล้วจะพาไปถ่ายรูปแล้วก็ไปร้านคาเฟ่ตรงนู้น โอเค ขอไปกินกันนะจ๊ะ
อันนี้ก็ถ่ายพรีเวดดิ้งเลย